สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็ได้มากับสอนนะครับผม
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับผมวันนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆนะกลับมาบ้านยายปอบกันนะครับ ผมรอบที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มาคนเดียวนะครับ ผมไปดูศพหลังบ้านยายปอบนะครับ มีประมาณห้าหลุมนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเจอยายปอบนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมไม่เจอนะครับ ผมก็โอเคพี่เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับผม
ไป
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสองด้วยนะครับ โอเคไป
ลมแรงฟ้าที่
ใช่ลมแรงมากเลยนะทุกคน
ฝนจะตก บรรยากาศบ้านปอบนะพี่นะกลางป่านะครับผม
ไม่รู้ว่าวันเนี้ยเราจะเจอกับยายปอบนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมมาคนเดียวนะ ผมไม่เจอยายปอบเลยนะครับพี่ๆก็
ยาย
ก็ต้องมาลุ้นดูอะซอ
ยายครับ อยู่ปะครับ
เงียบกริบเลย
ยายไปไหนอะเบ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮะยายกลับบ้านไปแล้วมั้ง
น่าจะใช่ ตอนนี้กี่โมงละ
เรามาช้าไปเหรอวันนี้ อันนี้บ่ายสามแล้วนะครับพี่พี่
ครับผม
เราผมว่าผมมาไม่ไม่ได้เย็นเกินไปนะ
ใช่
ใช่แล้วได้ได้ยินข่าวว่าเพื่อนเพื่อนเอ่อลุงเขาเนี่ยบอกว่าปอบเอ่อยายเขาเนี่ยลงมาในบ้านพวกเราก็รีบมากันเลย
แต่ ใช่ครับผม
ใช่เพราะว่ากลัวว่ายายเนี่ยจะไปนู่นจะไปนี่ซะก่อน ไปดูหลุมศพไป
ดูเหมือนจะเย็นแล้วนะ แต่ว่าฝนเนี่ยเหมือนจะตกนะสอน
บรรยากาศติดป่าเลยนะพี่นะ เนี่ยถ้าข้ามเขาไปประมาณสองสามลูกก็ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะชายแดนพม่าแล้วนะครับผมใช่
ใช่ชายแดนพม่า
อันนี้ไม้นี่มันแห้งแกกเลยต้องระวังนะมันล้มลงมาเนี่ย โดนอย่าไปอยู่ใกล้ไม้แห้งแบบนี้นะพี่นะ อืม การนอนป่าหรือว่าแคมป์ในป่าเนี่ยระวังให้ดีเลยอย่าไปนอนใกล้ใกล้ไม้แห้งแบบนี้ นะนอนอยู่ดีๆไม้หล่นหล่นหล่นลงมาทับเรานี้เราตายโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับพี่
ใช่อันตรายแบบเนี้ย
อืม นี่นี่เป็นห้องส้วมนะพี่นะผมเนี่ยเคยจัดหนักกับผีปอบในห้องส้วมนี้ด้วย จัดหนักยังไงผีปอบมันดึงมือผมเข้าไปในห้องน้ำอะพี่ นะผมก็สุดกระชากลากถูกับผีปอบอยู่อะ เนาะ
อืม
วันนี้ถ้าเจอยายนี่ทำไงเนี่ยเบ พร้อมไหมพร้อมจัดหนักจัดเต็มไหม
พร้อมดีปะ มันไม่ต้องส่องยังมีเสื้อขนาดนั้นที่ล่ะเชคเกอร์ตะก็ได้ยเสียวละปม
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไร ในกล้องนะชัดเจนอ่ะ
เพื่อนเพื่อนบอกว่ากล้องอะชัดเกินไปอย่าไปส่องหน้าขนาดนั้นเห็นผิวเห็นอะไรหมด
<laughs>
<laughs> โอ้โห
นี่นะทุกคน อะไร
นึกว่าเสื้อผ้าอะไรนะไอ้น้ำตาลน้ำตาล
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็มาสำรวจบ้านรอยายอะไรพี่เผื่อว่ายายไปนู่นไปนี่แล้วก็ยายจะเดินกลับมาในกระต๊อบนะพี่นะเดี๋ยวระหว่างนี้ก็พาพี่ๆดูกันก่อน
ใช่รอบที่แล้วเราก็เจอยายเนี่ยนั่งร้องไห้ตรงนี้นะครับผม
จริงป่ะตรงนี้ป่ะใช่ไหม
อืมตรงเนี้ยแหละ
รอบที่แล้วและรอบที่แล้วเราเจอยายนั่งร้องไห้ตรงนี้
ใช่เขาบอกว่าคิดถึงไม่รู้ว่าคิดถึงอะไรนะครับผม ที่เราถามอ่ะ
คิดถึง คิดถึงมึงหรือเปล่าวะเบ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ต้องส่องขนาดนั้น ไม่ต้องส่อง
<laughs> ทำไมเขินเหรอ
กล้องไม่กล้องชัดเกิน
อ๋อกล้องชัดเกินใช่ไหม อันนี้เป็นต้นเต่าล้างนะครับพี่นี่นะต้นเต่าล้าง พี่ๆเนี่ยผมแนะนำไปหลายรอบแล้ว นะหลายคนก็คงเคยกินกันเด็กเคยกินไหมเต่าล้าง
เคยเคยเข้าป่าเจอเยอะ
ใช่
มันจะอยู่ตามห้วยอะไรพวกนี้ตาม
รสรสชาติของมันเป็นยังไง
หวานหวาน
หวานหวานคล้ายๆเห็ดโคนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่กรอบกรอบอร่อยนะ
กรอบๆอร่อย
ต้มกับมาม่านี่ อูมามิอะสอนบอกเลย
อืม
ชอบกินนะครับพี่แต่แต่ต้นเล็กไป
อู อูมามิแล้วก็คิมิโนโตะไหม
โอ้คิมินาโตะ
<laughs> คิมิโนโตะไหมเบ
อ่าคิมิ
นี่นะพี่นะหลุมศพนะครับผมนี่เห็นไหมไม้กากากระบาด
ตรง ตรงนี้ก็จะมีอยู่หลุมหนึ่ง
อืม
ดึงไม่ขึ้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวดูหลุมนี้ดิ
ทุกคน ใครมาขุดอะไรวะเนี่ย
หลุมนี้เหมือนโดนขุดปะ แล้วสายสิญจน์มาได้ไงวะเนี่ย
เออ
รอบที่แล้วเรามาไม่มีนะ
ใช่รอบที่แล้วผมมาคนเดียวก็ไม่เจอนะครับพี่พี่แต่มีการขุดด้วยนะทุกคนดูดิ
พี่เจมึงมึงดูตรงนั้นนะใช่เลือดปะ ข้างๆอ่ะ
เออเหมือนเลือดเลยว่ะสอนแดงๆอ่ะ นะพี่พี่เจอไหม
เลือดเหรอ
ไม่แน่ใจว่าใช่เลือดป่ะ
ไม่เห็นไม้ปะ ไม้แดงๆนี้มันไอไอตรงรากไม้แดงๆนี้มันคือเลือดพี่
โอ้สอนนี่ก็เลือดว่ะ
เลือดสาบมากเลย
นี่ก็เลือด ติดใบไม้อ่ะ
กลิ่นเลือดสาบมากเลยพี่ นะถ้าเป็นกลิ่นเลือดเนี่ยมันจะสาบๆนะพี่นะกลิ่นอย่างอื่นเนี่ยมันไม่เหม็นหรอก
อือหือ
เดี๋ยวกูเหยียบตัวเขา เหมือนว่าจะมีคนมาขุด เอ่อส่วนเฉพาะหัวของร่างนะพี่นะ
หรือว่าคนมาขุดไปทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างไหม
เงียบๆดิ ฟัง เสียงใครเดินวะ เสียงใครเดินวะเบ
ใช่มันมีเสียงเดินอยู่ในป่านะทุกคน
มองซ้ายมองขวาให้ดีเลย หมอผีป่าวะเบ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตอนนี้มันพีคมากที่คือว่ามันมีคนมาขโมยหัวกะโหลกศพไป มีคนมาขโมยหัวกะโหลกศพไป หมอผีน่าจะหมอผีแหละ
เพราะว่ามีใส่ทรงใส่สิญจน์นะนะ
ใช่ เอาละบันเทิงกันละทีนี้พี่
ฮะ ยายบอกอะไรวะสอน
ยายบอกกูจะฆ่ามันเหรอเมื่อกี้
เออ
อย่าฆ่ามันนะ ฆ่ามันไม่ได้อย่าฆ่ามัน ยายหลบอยู่ตั้งแต่ตอนไหนนี่
รอนานแล้ว
ใหญ่โมโหอะไรสักอย่างอะสอน มึงอย่า
จะข้ามมานะ
จะฆ่ามันหรือว่าอยากเข้ามากันแน่เนี่ย
ถ้ามานี่ข้ามัง
ได้ยินว่าจะฆ่ามันจะฆ่ามัน
ยายแกพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะสอน
ยายใครมาขุดหลุมตรงเนี้ยเหมือนมีคนมาขุดหัวหัวกะโหลกหลุมศพไปอ่ะ ยายขุดเองเหรอ
คุย
เอายายขุดทำไมอ่ะ
อย่าคุ อย่ามายุ่ง
เขาบอกอย่ามายุ่งสอนระวังนะเว้ย
ออกไป
ระวังตัวนะเว้ย
ออกไป
ดุจังเลย
ยายใจเย็นครับ
ยายคุยกันดีๆดีกว่า นะผมก็เคยเอาของเอาอะไรมาให้ยายไงยายลืมผมแล้วเหรอจำผมไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้
ฮะ เขาจำไม่ได้เหรอสอน
ออกไป ออกไป ออกไปข้ามา อ่ะ
ระวังระวังระวัง อย่าอย่าอย่าอยู่ใกล้ตรงนี้ดุ
เหมือนเขาจำเราไม่ได้อะทุกคน
ยายมาขุดเหรอ
อย่ามาคุย
แล้วยายเอาหัวกะโหลกเขาไปทำอะไรทำพิธีเหรอ
เขาพี่จีไม่ใช่ เอาไว้ที่บ้าน
ระวังตัวนะไว้สอน
ใจเย็นใจเย็นยายผมเคยเอาข้าวเอาของมาให้คุณยายคุณยายลืมไปแล้วเหรอ
ลืมไปแล้ว จำไม่ได้แล้ว นี่รู้ไม่ดี
ยายแกบอกว่า ยายแกบอกว่าแกอารมณ์ไม่ดีด้วยพี่ แต่ว่าผมเพียกอยู่อย่างหนึ่งที่ยายมาขุดหัวกะโหลกไปเอาไปทำพิธีหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งอะไร เดี๋ยวถือดิเดี๋ยวเข้าไปคุยกับยายหน่อย
ใจเย็นนะเว้ย ค่อยๆคุยนะสอน ระวังตัวด้วย
ยายครับ ยายสวัสดีนะยายนะสวัสดีนะครับผม นะผมสอนเองไงเคยเอาข้าวเอาของมาให้ยายอ่ะ นะยายใจเย็นๆนะอย่าทำร้ายผมนะ
ผมไม่รู้
ใจเย็นนะยายนะ
ผมลืมหมดแล้ว
ยายวันนี้ วันนี้เบมาใกล้ๆหน่อยดิ
กลัวดิ
วันนี้ผมจะโอ้โหยายในปากไปกินอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยมีคราบเลือดด้วย
กาโค
อ้า
กูโค
ใจหายแวบเลย ปากยายมีคราบเลือดด้วยพี่ไอ้เบ้มึงซูมได้เปล่าวะ แต่ว่ามันเลือดมันจางๆนะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ปากยายมีคราบเลือดด้วยเหมือนเลือดตรงนี้เลย
สม เออ มันซูมไม่ได้อะสอน
เหรอ
ถือถือสองกล้องอะ
ยาย ไม่ ยายคือวันนี้เดี๋ยวดิเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยายคือวันนี้ผมจะตามยายกลับไปในกระต๊อบ ตรงนั้นด้วย
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
ไปที่อื่น
ครับไปที่อื่นยายไม่ให้ผมยายไม่ให้ตามกลับไปเหรอ
ไม่ตาม
ใจเย็นใจเย็น ไม่ไม่ตามไม่ไม่ไม่ให้กลับก็ไม่เป็นไรไม่กลับก็ได้แต่ผมอยากรู้ว่าตรงนี้ฝีมือยายมาขุดใช่ไหม
ใช่
ยายตัดเฉพาะหัวกะโหลกไปเหรอ เอา
เกมหมดแล้ว
เอาหัวกะโหลกไปทำอะไร
ไปเกมหมดแล้ว
เอาหัวกะโหลกไปกินยายบอก
เอาไปกินเรือไปทำอะไรเปล่า
ยายน่าจะเอาไปทำพิธีอะไรสักอย่างนะพี่นะก็ยายเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผีปอบเขาบอกว่าแกเนี่ยเคยเล่น เป็นคนที่แบบเล่นของวิชาอาคม อืม น่าจะเอาไปทำพิธีแบบ เลี้ยงผีอะไรอย่างนี้นะพี่นะก็คงจะไม่ได้ตัดเอาไปเฉยๆหรอก
อืม
โอ้ยุงเยอะว่ะ
ยุงเยอะมั้ย
ใจเย็นยายบอกว่าใจเย็นใจเย็น คุยกันดีๆว่ะ นะ คุยกันดีๆนะ เราเป็นมิตรกัน นะ เราเป็นมิตรกันเดี๋ยวดิ
ระวังระวังสอน
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆคุณยาย
เหมือนยายแกจะ
อ่าใจเย็นๆไม่ได้ก็หิว
หิว
อืม
เอาไก่ไหมล่ะ
ไม่เอาไก่เอาแต่คง เอาคง
จะกินคนสอน
เออ
ยายจะกินคน
อืม
อ่ะผมให้กินเลือดทีหนึ่ง กินไหม
มึงบ้าปะสอน
ฮะ กูอยากเป็นทายาทปอบ
ไม่เอาหรอก ไม่เอาเลยคนหรอกเว้ย
ผมให้กินเลือดทีหนึ่งเอาไหม เอาไหมให้กินเลือดทีหนึ่ง ไม่ให้หรอกไอ้บ้าใครจะไปให้ล่ะ เอาไงดีไป
เอาไงไม่รู้อะแต่ขอถอยตั้งหลักก่อนละกัน ไม่อุ๊ย
ใจเย็นเฮ้ย เบเบ
เอาไง
เบไปถอยดิ ลงไอ้เกอลงไอ้เกอ
ยายเขาตามมาสอน
กูเห็นอยู่ ขึ้นไปบนบ้านดีกว่า
เอาไหม
ใจเย็นใจเย็น รองเท้าก็ใส่ของกูยังจะมาไล่กัดกูอีก ขึ้นไปหลบบนบ้านดีกว่า พี่ดูดิรองเท้าก็ใส่รองเท้าผมนะพี่นะเป็นรองเท้าที่ผมให้เขาครั้งที่แล้วนะ ยังจะมาไล่กัดผมอีกอ่ะพี่คิดดูดิ
เหมือนยายแกน่าจะจำเราไม่ได้นะ
ใช่ นะสุภาษิตเรียกไอ้สุภาษิตว่าไว้ไม่ตอบแทนบุญคุณก็อย่าไปเนรคุณนะครับผม
ยายแกนะ
นะแต่ยายเนี่ย ยังจะทำร้ายเราอีก ใจเย็นนะยายนะสติ ยุบหนอพองหนอ ใจเย็นสิยุบ
สอน
ยุบยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
สอนเขาจะทำร้ายกู
นะมะนะโม นะมะนะโม
น้ำโมน้ำมาไม่กลัว ไม่กลัว
ใจเย็น
สอนระวังนะเว้ย
นะมะนะโมนะมะนะโม ใจเย็นๆสิ
ไม่รู้อะ
เด็ดขึ้นมาช่วยกูดิ
ช่วยยังไงอะ
ยายทำไงอ่ะ ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
สอนลงมาดิโดดมาเลย
สติ สติ
อาจจะไม่มี
เด็ดดูวะ เฮ้ย
อย่างนี้ยายแกก็จะจ้องเล่นงานกูนั่นแหละ
ตัวก่อนนี้ยายอารมณ์ไม่ดีว่ะ ออกดีว่ะ เดี๋ยวอย่าอย่ากวนแกเลยเดี๋ยวโดนแกกัดจริงอีก
ออกไป
จ้ะเดี๋ยวออกให้จ้ะ
จ้ะ
จ้ะไม่ต้องไล่จ้ะ วันนี้แกมาแปลกเว้ย
ใช่ทุกทีเขายายยายแกจะมาแบบอารมณ์ดีนะแต่ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีอะทุกคน
ใจเย็นๆสิเบ้ระวัง ระวัง ถ้าโอ่งไม่แตกนี่ผมวิ่งเข้าโอ่งไปแล้วนะพี่นะแต่เสียดายโอ่งแตกไปแล้ว
ในองค์นี้ให้ตัวได้ละสอน
ผมไม่ไม่เคยดูในหนังเหรอ โอ้โหยายนี่ก็ใจเย็นสิ ระวังระวัง
คนยายจะ จับกินผมนะ
ยายจะกินตับมึง เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
สอนลุกขึ้นลุกขึ้น
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
สอนลุกขึ้น
เฮ้ย โอ้ เบียร์ถอย นับหนึ่งสามวิ่งนะ โอเคเปล่า หนึ่ง สองสามไป
โอ้
นี่ ตามมาด้วย ถอยก่อนถอยก่อนถอยทับก่อน ถอยทับก่อน โอเคครับเพื่อนๆก็ เราจะไม่เข้าไปกวนยายดีกว่านะครับพี่ๆใช่เพราะว่าวันนี้เหมือนยายอารมณ์ไม่ดีแล้วก็แกหิวแกอะไรของแกไม่รู้
จะจ้องทำร้ายเราอย่างเดียวเลย
แล้วก็แกไปทำพิธีอะไรตรง
หลุม
หลุมศพหรือเปล่า
ใช่
ของเข้าตัวหรือเปล่าวันนี้
ดูดิยายมองหน้าเราอะ
ไม่เป็นไรก็เพื่อเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับเรานะพี่นะถ้าแก
สอนสอนสอนดูดู
โหเห็นอยู่ อย่ายุ่งไปไม่กลับกลับกลับ ไปไว้ถ้าครั้งหน้ามีคนมาเจอเขาแล้วเราเข้ามาเข้ามาหาเขาใหม่ดีกว่า
เออแต่วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
อารมณ์ไม่ดี โอเคครับพี่ๆก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะพี่นะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับพี่ๆนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะพี่นะ
ครับผม ครับ
โอเคลากันไปก่อนครับผมนะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ